ขอสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้แอดมินเข้ามาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ 5 ผู้ต้องธรณีสูบในพุทธประวัติทั้ง 5 คนนะคะ ก่อนอื่นอย่าเพิ่งรีบร้อนหนีกันไปไหน ฟังให้จบก่อนนะคะ เพราะว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่มีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้น ขอให้ท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังในคลิปนี้ด้วย เพราะว่าตามคำเล่าขานโบราณอาจารย์นั้นได้เล่าสืบต่อกันมาดังนี้ก็คือ 1. พระเทวทัตนะคะ พระเทวทัตในสมัยพุทธกาลนั้น เป็นพี่ของพระนางยโสธราหรือว่าพิมพานะคะ เป็นพระชายาของพระเจ้าสิทธัตถะราชกุมารที่เป็นพระพุทธเจ้าและเป็นลูกของลุงพระพุทธเจ้าเอง พระเทวทัตนั้นตามจองล้างจองผ่านพระพุทธองค์มาหลายภพชาติแล้วในอดีตชาตินานมาแล้วนั้น พระเทวทัตเคยเกิดเป็นพ่อค้าวานิชมีจิตละโมบทุจริตในชาตินั้น แล้วพระพุทธองค์ได้เสวยพระชาติเป็นพ่อค้าวานิชด้วยเช่นกัน แต่ว่าเป็นฝ่ายสุจริตนะคะว่าหนึ่งหญิงชราเป็นผู้ดีตกยากมีถาดทองคำของต้นตระกูลเหลืออยู่ จึงได้นำออกมาขาย เพราะว่าเทวทัตเป็นคนเช่นนั้น จึงลวงด้วยเล่ห์ต่อหญิงชราว่าถาดนั้นไม่ใช่ทองคำแท้เป็นเพียงทองปลอมน่ะโอ้ยถาดนี้ไม่ใช่ถาดทองคำแท้หรอก ทำด้วยทองปลอม ข้าให้ราคาเจ้าเพียงราคาถูกๆเท่านั้น หญิงชราคนนั้นก็รู้ดีว่าถาดของตนนั้นเป็นถาดที่ทำด้วยทองคำแท้ จึงไม่ยอมขายให้ ในเวลาเดียวกันนั้นพระพุทธองค์ซึ่งเสวยพระชาติเป็นพ่อค้ามาพบเข้า เห็นเป็นถาดทองคำแท้ก็ให้ในราคาตามความเป็นจริง เหตุการณ์ครั้งนั้นสร้างความโกรธแค้นให้แก่พระเทวทัตเป็นยิ่งนัก ถ้าไม่มีพระพุทธองค์มาซื้อถาดทองคำนั้นไป ในไม่ช้าหญิงชราผู้นั้นก็ต้องนำถาดทองคำมาขายแก่ตนเพราะว่าความยากจนด้วยเหตุนี้พระเทวทัตจึงผูกพยาบาทด้วยการกอบแม่สายขึ้นมาหนึ่งกำมือว่าลงไปกับพื้นดินประกาศต่อไปว่าเราจะจองล้างจองผ่านท่านต่อไปเท่ากับเม็ดทรายในกำมือหนึ่งเม็ดเท่ากับหนึ่งชาติ จึงตามเบียดเบียนพยาบาทจองเวรกันมานับภพชาติไม่ถ้วนเรื่อยมาจนกระทั่งพระชาติสุดท้ายก่อนที่จะมาตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า คือได้เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร พระเทวทัตได้เกิดเป็นพราหมณ์นามว่าชูชกจนกระทั่งมาถึงชาติที่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้น พระเทวทัตมีจิตริษยาพระพุทธองค์นับตั้งแต่เยาว์วัยต่อมาเมื่อพระพุทธเจ้าทรงบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ เจ้าชายเทวทัตได้ออกบวชด้วยเช่นกันเมื่อได้บวชแล้วได้โลกียานมีความชำนาญในอภิญญาสามารถเนรมิตกายเหาะเหินเดินอากาศได้จึงเกิดความกำเริบ เพราะว่าอกุศลกรรมเข้าสนับสนุนใช้ฤทธิ์แปลงกายเป็นพระศาสดา แล้วพระเทวทัตก็เริ่มต้นสร้างความเลื่อมใสโดยการฉันมังสวิรัติให้เห็นว่า สิ่งที่พุทธองค์ยินยอมให้พุทธสาวกปฏิบัตินั้น คือความเสื่อมมิเพียงนั้น ยังลวงเจ้าชายอชาตศัตรูให้กบฏต่อพระราชบิดา และตั้งตัวเป็นพระราชาเสียเอง พระเจ้าอชาตศัตรูนั้นเคยเลื่อมใสพุทธองค์ แต่เมื่อถูกพระเทวทัตลวงก็ตัดอุปนิสัยแห่งมรรคผลเบื้องต้นเสียทำตัวไปสู่ความพินาศอย่างใหญ่หลวง ถึงขั้นทำกรรมหนักปลงพระชนพระราชบิดาของตน พระเทวทัตเองก็คิดปลงพระชนพระพุทธองค์ ตั้งตนเป็นพระศาสดาเสียเอง อกุศลกรรมที่พระเทวทัตก่อขึ้นตั้งแต่ต้นคือส่งนายขมังธนูเพื่อปลงพระชนพุทธองค์ยุยงให้พระเจ้าอาชาติศัตรูมอมเหล้าช้างนาราคีรีจนมึนเมาดุร้ายและปล่อยออกไปเพื่อทำร้ายพุทธองค์ตลอดจนกระทั่งยุยงหมู่สงฆ์ให้แตกแยกกัน เห็นความมัวหมองในพรหมจรรย์ของพระพุทธองค์ ขณะเดียวกันพระเทวทัตได้หันมาฉันมังสวิรัติเป็นการโอ้อวดว่ามีพรหมจรรย์ที่สูงกว่าความเลวร้ายของพระพุทธองค์ ความเลวร้ายของพระเทวทัตนั้นหนักหนาสาหัสยิ่งนักจนกระทั่งแผ่นดินที่รองรับนั้นทนไม่ได้แยกตัวออกและสูบเอาพระเทวทัตตกสู่ขุมนรกอเวจียืนเสวยอกุศลกรรมวิบากกรรมอีกนานเท่านั้นจนแทบจะนับเวลาไม่ได้บุคคลที่สองที่ถูกแม่พระธรณีสูบลงไปก็ได้แก่นันทมานพ นันทมานพผู้นี้ไม่ได้ทำร้ายพุทธองค์แต่ทำร้ายสาวกของพระพุทธองค์คือพระอุบลวรรณาเถรี พระอุบลวรรณาเถรีผู้นี้เป็นพระอรหันต์ขั้นปฏิสัมภิทาญาณออกบวชตั้งแต่อายุ 16 ปีมีความสวยงามมาก ซึ่งก่อนหน้านั้นเป็นฆราวาสความสวยเป็นที่เลื่องลือเป็นที่หมายปองของพระราชาคหบดีและมหาเศรษฐีอยู่มากมาย แต่พระอุบลวรรณาเถรีผู้นี้เบื่อหน่ายชีวิตฆราวาสเห็นเป็นทุกข์จึงออกบวชเป็นพระภิกษุณีเมื่อบวชได้ไม่นานก็บรรลุอรหันต์ผลมีฤทธิ์มาก แต่ว่านันทมานพผู้นี้มีความต้องการด้านกามราคะฝังแน่นในใจมาช้านานแล้ววันหนึ่งนันทมานพได้ทราบว่าพระอุบลวรรณาเถรีได้จำพรรษาอยู่ในป่าในกระท่อมเล็กๆด้วยจิตอันฝังแน่นด้วยราคะตัณหา นันทมานพได้แฝงตัวแอบรออยู่จนกระทั่งเช้า พระอุบลวรรณาเถรีได้ออกบิณฑบาตแล้ว นันทมานพได้หลบเข้าไปแอบซ่อนอยู่ใต้เตียงนอนในกระท่อม เมื่อพระอุบลวรรณาเถรีได้กลับมาจากการบิณฑบาตยังไม่ได้ฉันข้าวนั่งพักสงบอยู่บนเตียง นันทมานพได้ออกมาจากที่ซ่อนและเข้าปลุกปล้ำพระอุบลวรรณาเถรีผู้นี้ พระอุบลวรรณาได้ร้องขอความช่วยเหลือแต่ว่าก็ไม่มีใครได้ยินเพราะอยู่ในเขตของป่า ความหายนะจะมาสู่ตัวท่านแล้ว อย่ากระทำเช่นนี้เลยนันทมานพไม่ได้ฟังกลับปลุกปั้มพระอุบลวรรณาจนสำเร็จความใคร่ดังใจปรารถนาแล้ว พอก้าวลงจากแคร่ก็ถูกแผ่นดินสูบลงสู่มหานรกอเวจีด้วยกรรมลามกนั้นหนักมาก พระอุบลเถรีผู้นี้ถูกวิจารณ์ว่าการสัมผัสเช่นนี้พระอุบลเถรีจะมีความยินดีนั้นไม่ได้ พระพุทธองค์จึงได้ทรงตรัสบอกต่อพุทธสาวกว่า พระอรหันต์นั้นไม่ใช่ไม้ผุไม่มีกิเลสไม่มีความยินดีในกิเลสเช่นตุ๊กตาที่ไม่มีความปรารถนาในการสัมผัสฉันใด พระอรหันต์ก็เป็นเช่นนั้นแลบุคคลที่3ที่ถูกแผ่นดินสูบก็ได้แก่นันทยักษ์ผู้นี้ไม่ได้สร้างกรรมต่อพระพุทธองค์เลย แต่ได้กระทำเบียดเบียนต่อพระสารีบุตรผู้บำเพ็ญธรรม ในครั้งนั้นนันทยักษ์ผู้มีฤทธิ์เดชมากได้เหาะมาบนอากาศ พร้อมด้วยเหมตายักษ์ผู้เป็นเพื่อนมาเหาะมาถึงบริเวณพระสารีบุตรกำลังเข้านิโรธสมาบัติอยู่ในอากาศธาตุและในบริเวณนั้นก็ว่างเปล่าจากอากาศธาตุทำให้นันทยักษ์เหาะผ่านไปไม่ได้จึงเกิดบันดาลโทสะน้อยๆมาเกะกะอยู่ได้ทำให้เรานั้นผ่านไปไม่ได้เอาซะดีไหมเนี่ยเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเจอดีเหมตายักษ์ผู้เป็นเพื่อนได้ทัดทานให้ละเว้นเสียอย่าเลยอย่าได้กระทำอย่างนั้นเพราะว่าท่านกำลังบำเพ็ญธรรมอยู่ด้วยในชาติปางก่อนนั้นนันทยักษ์ผู้นี้ได้อาฆาตพยาบาทพระเถระเอาไว้ด้วยจึงมีจิตคิดกระทำปาณาติบาตต่อพระสารีบุตรด้วยนิสัยคนพาลสันดานของตนเหมตายักษ์ผู้เป็นเพื่อนได้ทัดทานเท่าไรก็ไม่ยอมฟังนันทยักษ์ผู้นี้ได้เหาะขึ้นไปบนอากาศใช้กระบองของตนนั้นฟาดลงบนศีรษะของพระสารีบุตรด้วยความแรงแห่งการฟาดสามารถพังภูเขาในคราวเดียวได้ถึง100 ลูกแต่ว่าพระสารีบุตรซึ่งอยู่ในนิโรธสมาบัติและหาได้รับอันตรายจากการประทุษร้ายของนันทยักษ์ผู้นี้ไม่เมื่อเห็นพระสารีบุตรไม่ได้รับอันตรายนันทยักษ์ก็บังเกิดเพลิงเร่าร้อนในอารมณ์กล่าวออกมาด้วยเสียงอันดังว่าเราร้อนเราร้อนและตกลงมาจากอากาศแผ่นดินได้เปิดช่องดึงร่างของนันทยักษ์ผู้นี้หายลับไปในบัดดลดิ่งสู่มหานรกอเวจีอันลึกสุดบุคคลที่สี่ได้แก่นางจินจามานวิกานางจินจามานวิกาผู้นี้เบียดเบียนพุทธองค์โดยการรับอาสาจากพวกปริพาชกบุคคลในลัทธิอื่นที่มีจิตริษยาในลาภสักการะของพุทธองค์จึงคิดกลั่นแกล้งโดยการจ้างนางจินจามานวิกาผู้นี้แกล้งทำเป็นคนท้องให้เขากลึงไม้นูนผูกรัดไว้ที่เอวของตนและให้ไปร้องบอกสมณโคดมขณะที่นั่งประทับเทศนาว่าท่านสมณโคดมจะมัวมานั่งเทศนาหน้านวลอยู่ทำไมหรือนี่เธอทำให้ฉันมีครรภ์เช่นนี้กลับมาดูแลฉันเถอะอย่ามัวแต่เทศโปรดพุทธบริษัทอยู่เลยจงไปตัดฟืนไว้ให้ฉันเพื่อว่าเวลาคลอดแล้วลูกของเราจะได้ไม่ได้ลำบาก พระพุทธองค์ได้ทรงสดับจึงหยุดเทศนาและกล่าวกับนางมารวิกาผู้นั้นว่าภคินีดูก่อนน้องหญิงเรื่องที่เธอกล่าวนั้นคนอื่นเขาไม่อาจรู้เรื่องด้วยดอกนะก็มีเธอกับฉันเพียงสองคนเท่านั้นละที่รู้กันร้อนไปถึงพระอินทร์ที่ต้องทำหน้าที่ในการรักษาผู้ทรงคุณธรรมสูงส่งจึงได้ทรงแปลงกายเป็นหนูไปกัดเชือกที่ผูกไม้ทำให้ไม้ที่ผูกติดไว้เหมือนกับคนมีครรภ์นั้นหลุดตกลงมาพุทธบริษัทเห็นมารยากล่าวให้ร้ายที่นางจินจมานวิกาได้กระทำต่อพุทธองค์ดังนั้นก็ดุด่าไล่ขว้างด้วยก้อนหินและไม้นางจินจมานวิกาได้วิ่งหลบหนีพอพ้นคลองจากสุของพุทธองค์นางจินจมานวิกาก็ถูกธรณีสูบลงสู่นรกอเวจีด้วยกรรมอันหนักหนานั้นนางจินจมานวิกาเมื่อชาติก่อนนางได้เกิดเป็นนางอมิตดาภรรยาของชูชกหรือว่าพระเทวทัตในชาติเดียวกันกับที่พระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นพระเวสสันดรนั่นเองบุคคลที่5ที่ถูกแผ่นดินสูบก็ได้แก่พระเจ้าสุปาพุทธะพระเจ้าสุปาพุทธะผู้นี้เป็นกษัตริย์โลลิยวงศ์เป็นพระราชบิดาของพระเทวทัตเมื่อทราบว่าพระเทวทัตถูกธรณีสูบลงมหาอเวจีนรกก็ไม่ได้สำนึกในบาปบุญคุณโทษกลับมีจิตอาฆาตพยาบาทพระพุทธองค์เพราะว่านอกจากจะทำให้พระเทวทัตลูกชายต้องธรณีสูบแล้วพุทธองค์ยังทำให้เจ้าหญิงยโสธราธิดาของพระเจ้าสุปาพุทธะผู้นี้เป็นม่ายอีกด้วยจึงกลั่นแกล้งพุทธองค์โดยการเกณฑ์อมาตย์ข้าราชบริพารนั้นไปนั่งเสพเมรัยขวางทางที่พุทธองค์จะออกบิณฑบาตโปรดเวไนยสัตว์ซึ่งในทางนั้นมีเพียงทางเดียวเท่านั้นที่พุทธองค์จะทรงเสด็จดำเนินไปได้เมื่อเสด็จผ่านไปไม่ได้แล้วพระเจ้าสุปาพุทธะกับบริวารขวางทางอยู่ดังนั้นพุทธองค์ได้ทรงอดพระกยาหาร1วันพระอานนท์จึงได้ทูลถามอยากจะทราบถึงโทษของพระเจ้าสุปาพุทธะพระองค์จึงได้ทรงมีพุทธฎีกาตรัสไว้ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์หลังจากนี้นับไปอีก7วันพระเจ้าสุปาพุทธะผู้นี้จะลงอเวจีนรกตามเทวทัตไปด้วยเมื่อบริวารของพระเจ้าสุปาพุทธะได้กลับไปถวายรายงานกับพระเจ้าสุปาพุทธะก็มีจิตต้องการทำให้พุทธฎีกาของพุทธองค์นั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดจึงขึ้นไปประทับณปราสาท7ชั้นแต่ละชั้นก็มีนายทวารป้องกันแข็งขันทรงตรัสกับนายทวารที่มีร่างกายกำยำนั้นว่าในระหว่าง7วันนี้นะถ้าฉันได้ลงมาแล้วก็พวกเธอจงขัดขวางเอาไว้ไม่มีใครทำโทษโดยประกาศต่ออมาตย์ข้าราชบริพารและพระบรมวงศานุวงศ์ไว้ดังนั้นเพื่อไม่ให้นายทวารทั้งหลายต้องโทษแต่อย่างใดจนกระทั่งถึงวันที่7วันนั้นปรากฏว่า ม้าแก้วซึ่งเป็นม้าทรงศึกที่พระเจ้าสุปพุทธะได้โปรดปรานอารวาสกระทืบโรงร้องเสียงดังมาก พระเจ้าสุปพุทธะนั้นเกิดเป็นห่วงม้าขึ้นมาด้วยอาการขาดสติจึงได้ทรงลงจากปราสาท7ชั้น แต่ปรากฏว่านายทวารผู้นั้นไม่ได้ขัดขวางด้วยคิดว่าเลยครบกำหนด7วันแล้ว พอพระเจ้าสุปพุทธะได้ย่างพระบาทเหยียบแผ่นดิน ก็ถูกพระธรณีสูบหายไปสู่มหานรกอเวจี ตรงตามพุทธฎีกาที่ตรัสไว้แก่พระอานนท์และนี่ก็คือเรื่องราวของห้าบุคคลที่ถูกแผ่นดินสูบซึ่งเป็นเรื่องที่เล่าสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วขอได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังในคลิปนี้ด้วยนะคะ ท่านใดที่ยังมีความสนใจในคลิปวิดีโอต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆมีสาระขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์และทุกการติดตามที่อยู่ในช่อง YouTube วันใหม่เล่าเรื่องนะคะ ขอสวัสดีค่ะ